ดูหลังนี้ครับผม ดิ้นใหญ่แล้วครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม พบกับผม หาอยู่หากินถิ่นพิจิตรครับผม วันนี้ออกมาปักเบ็ดครับ ปักเบ็ดกลางวันครับผม ครับ เบ็ด 17 หลังครับผม เหยื่อเขียด มาลองดูครับ กับหมายร่องสวนปาล์มนี่ครับผม หมายร่องสวนปาล์ม ถ้าน้ำมาน้ำจะท่วมหมดเลยครับ บริเวณนี้ นี่ครับ ผมใส่ไปแล้วประมาณห้าหกหลังครับผมเนี่ย ไปครับ ไปใส่ต่อให้จบครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ปักเสร็จแล้วครับผม 17 หลัง เดินกลับมาไม่มีตัวเลยครับผม ไม่มีอะไรกินเลย ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวช่วงบ่ายจะลองขุดไส้เดือนมาเผื่อมีปลาไหลครับผม ดูหลังนี้ครับผม ดิ้นใหญ่แล้วครับผม แต้มแรกครับผม ไซส์ใหญ่เลยครับผม ไซส์ประมาณโลครับ นี่ครับผม มาทางนี้ติ ไปยัง
หาอยู่
ถอยไปอีกหน่อยดิ เห็นปลาไหม พอได้ต้ม มายาม รอบที่สองครับรอบแรกไม่มีอะไรเลยครับผม ไม่มีอาการเลยสักหลังเหยื่อยังเหมือนเดิม
เดี๋ยวหลังเดียวครับ มากับทีมน้องตั้นนะ
มาช่วง
โอ้ย ดอกเลย หรือว่าไม่ได้หลุดเลย
โอ้หลังนี้ ว่าไง เหมือนจะมีปลากิน เหยื่อหายไปแล้วครับผม ยกได้ตั้ง
อื้อหือ
ไม่มีปลา ดูเมฆครับผม มายามรอบที่สองครับผม เขียดยังเหยื่อยังเหมือนเดิมครับไม่เหยื่อหายอยู่ หลังหนึ่งหลังนี้ครับผมแล้วก็ได้ตัวมาหลังนู้นหลังหนึ่งครับผมตัวใหญ่เลยครับผมไซส์ใหญ่เลย นอกนั้นเหยื่อมีเขียดตายครับผม ตายเพราะแดดครับผมว่าใส่กลางวัน ผมกดจมไว้ครับผม เดี๋ยวมารอลุ้นรอบเย็นอีกรอบหนึ่งครับผม
พรุ่งนี้
รอบเย็นรอบค่ำครับเพราะว่าจะต้องจับเขียดมาด้วยครับผม ที่แรกว่าจะขุดไส้เดือน นึกไปนึกมาก็
ไส้เดือนเลย
ไม่รู้จะไปขุดตรงไหนครับผม ก็เลยดูเขียดมันยังเหมือนเดิมตลอดครับก็เลยไม่เปลี่ยนเหยื่อครับผม เพราะว่าเขียดยังไม่ตายครับผม ไปครับรอลุ้นรอบเย็นอีกรอบหนึ่งครับ ดูเบ็ดอีกรอบครับผม รอบมืดรอบค่ำ หลังจากฝนตกครับ ช่วงหัวค่ำฝนตกหนักมากครับผม เรียบร้อยครับ ปลาเอาเหยื่อไปกินเรียบร้อย ดูหลังต่อไปครับผม จะมืดๆหน่อยนะครับ เขียดหมดแล้วครับผม ต้องไปจับเขียดกัน เขียดตายครับผม น้ำขึ้นครับ ฝนตกน้ำขึ้น เขียดจมตายหมดเลย เดี๋ยวจะเดินดูเขียด ดูเบ็ดรอบหนึ่งก่อนครับผม แล้วค่อยไปจับเขียด อันนี้ก็เขียดตายเหมือนกันครับผม แต่ละคันนี่เขียดตายหมดเลยครับผม เนื่องจากว่าน้ำขึ้นครับ น้ำขึ้นท่วมเบ็ด ท่วมเขียดตายหมดเลย เขียดตายหมดเลยครับผม น้ำท่วมตายหมดเลยครับนั่น ต้องเปลี่ยนเบ็ดใหม่แล้วครับ เปลี่ยนเขียดใหม่ เขียดมากินขี้ควาย หลังนี้ครับที่ได้ปลา ที่ได้ปลาใหญ่ เขียดยังไม่ตายครับ ต้องขยับเขียดขึ้น โอ้โห น้ำเขียดตายหมดเลยครับผม น้ำท่วมเขียดตายหมดเลย ไปครับ ไม่ค่อยมีปลา กินเบ็ดเลยครับผม ผมจะเติมเขียดไปแล้ว มากู้เบ็ดทีเดียวตอนเช้าเลยครับผม ไปพบกันตอนเช้าเลยครับผม <coughs> เช้าแล้วครับผม มาเก็บกู้เบ็ดกันครับผม ยังเหมือนเดิมนะครับ เขียด
การตอบแทนพระคุณทางธรรม อันเป็นวิธีที่ปราณีตและส่งผลให้ และต่อผู้รับพ่อแม่ของเรา กุศลที่ได้จากการภาวนาให้พ่อแม่ อานิสงส์ในพุทธศาสนา
หลังนี้
พระพุทธศาสนา ถือว่าการตอบแทนพระคุณบิดามารดา
หลังนี้ ทำไมเบ็ดเป็นอย่างนี้ครับผม
กุศลอันหาประมาณไม่ได้
คันเบ็ดจมไปเลยครับผม
พระไตรปิฎกมี
เบ็ดถอนด้วยครับผม เอ๊ะถอนได้ไงเนี่ย
ว่าเป็นบัณฑิต
ยังอยู่ไหมเนี่ย
ดังพระพุทธวจนะตรัสไว้ว่าการเลี้ยงดูบิดามารดา
เป็นปลาไหลครับผมเพราะว่าผมใช้เขียด ตายจมครับ แต่จะอยู่หรือเปล่า ยังไม่รู้เลยอ้าวอยู่ครับผม ปลาไหลจริงๆครับผม แต้มแรกเป็นปลาไหลครับ เพราะว่าผมใช้เขียดตายแล้วจมดินไว้ครับผม แต้มแรกเป็นปลาไหลครับผม
การทำสมาธิภาวนา เป็นประโยชน์ในตัวมันเอง เพราะถือเป็นการเลี้ยงดูภาวนา ที่เป็นกุศล แก่พระคุณ ว่าผู้กตัญญูจะได้รับอานิสงส์4ประการบ้าง 12ประการบ้าง 13ประการบ้าง สุดแต่ท่านเลย แต่รวมที่สุดแล้วผลดีที่จะเกิดขึ้นแก่ผู้กตัญญูนั้น
ดูอีกหลังครับผม
ทางโลกและทางธรรม เช่น ทำให้เป็นคน
หลังนี้ก็เขียดตายที่จมไว้ครับผม น่าจะเหมือนเดิม
รอบคอบ
ไม่มีตัวครับ
พ้นความทุกข์ภัยในชีวิต
ปลาไหลก็ไม่มากิน
ความเจริญก้าวหน้าอย่างง่ายดาย ทำให้เทวดาคุ้มครองป้องภัย ได้รับการยกย่องสรรเสริญ และมีความสุขความเจริญในชีวิตเป็นต้น จะเห็นว่าผลดีเหล่านี้ครอบคลุมทั้งลักษณะนิสัยภายในของเราเองที่ดีขึ้น
หลังนี้
และสิ่งแวดล้อมภายนอกที่เกื้อกูลต่อหน้าที่
ดึงเขียดไปกิน
เรียกว่า ชีวิตเจริญรุ่งเรืองไม่มีวันตกต่ำด้วยอานิสงส์แห่งความกตัญญู นอกจากนี้
ปลาอะไรตีครับ
พระพุทธองค์ยังทรงตรัสย้ำถึงวิธีตอบแทนคุณพ่อแม่อย่างสูงสุดไว้อีกว่า การตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ การช่วยให้ท่านเห็นพร้อมด้วยคุณธรรมและคนดี และ ทั้งการหาเงิน ด้วย และท่านทั้งหลาย และทำงานที่เจอปัญญาของพระเจ้า กล่าวอีกในหนึ่งก็คือ ช่วยให้ท่านเป็นคนที่มีฐานะมั่นคง บุญกุศลข้อนี้ ถือเป็นการตอบแทนที่ดีแก่เรา เพราะนี้ การดูแล และยังเรียกว่า การทำทานเพื่อทำให้คุณธรรม ต่อ
หลังนี้ก็เขียดตายครับผม
เรามาเรียนรู้วิธีปฏิบัติ นั่งสมาธิภาวนาเพื่อพ่อแม่ขั้นตอน เพื่อให้การภาวนาที่ เกิดผลดี ทั้งต่อเราเองและต่อพ่อแม่ของเรา
ตรงนี้ดิ
1. เตรียมกายและใจให้พร้อม เริ่มจากเลือกสถานที่ และเวลาที่สงบเหมาะสม นี้ เราอาจจัดที่นั่งในห้องพระ หรือมุมเงียบๆของบ้าน จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย หรือสิ่งที่เราเคารพเพื่อเป็นสิริมงคล ใจเข้าออกด้วยใจ
ไม่มีตัวเลยครับผม
ไม่ต้องบังคับลมหายใจ
หรือจะทิ้งไว้นี่สัก เย็นเข้ามาเก็บดีกว่าครับที่มีเขียด สองสามหลังตรงนี้ครับผม เดี๋ยวเย็นเข้ามาเก็บ
ถ้าลมหายใจคงที่แล้ว ให้เราใช้ลมหายใจเป็นเครื่องวิ่ง
โอ้โหหลังนี้ครับผม หลุดครับผม โอ้โหหลุดแน่นอนครับแบบนี้ครับ
ใจกลับมาที่ลมหายใจใหม่
ดูครับดูหญ้า
พ่อแม่ เมื่อจิตเรา
หลุดแน่นอนครับหลังนี้
อยู่กับลมหายใจ เช่นแม่อุ้มท้องเรา
หลังนี้ก็แปลกครับผม
เสียชีวิตตอนคลอดเรา
คันงงเลย
พ่อทำงานหนัก
โอ้โหน่าจะหลุดอีกครับผม
ให้เราเรียนหนังสือ อยากให้เราได้ดีกว่าท่าน
ดูคันครับ ดึงมาถึงนี่เลย
ต่างๆที่ท่านเคยทำเพื่อเรา ให้น้ำใจเราซาบ เปี่ยมด้วยความรักและความกตัญญู ส่งไปถึงพ่อแม่ ในใจก็อธิษฐาน ถือโอกาสอวยพรให้ท่าน สุขภาพแข็งแรง มีความสุข
หลังนี้ครับผม
ทั้งปวง
ตีเขียดไปเหมือนกันครับผมหลังนี้
เราอาจ
ไม่อยู่
เป็นวาจาในใจว่า
โอ้
ขอให้คุณพ่อคุณแม่มีสุขภาพแข็งแรง
หลุดครับ
อายุยืนยาว ปราศจาก
หลังสุดท้ายครับผม
พ่อแม่ล่วงลับไปแล้ว
หลังนี้เหมือนเดิมครับ
จะนึกถึงดวงวิญญาณของท่าน
เขียดตายไปแล้ว
อาจมาอนุโมทนาฟังอยู่ใกล้ๆ ก็ขอให้ท่าน
ผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม
ตามแบบฉบับ
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ที่หน้าพระเจ้า